สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาภาษาไทยวรรณคดีนะคะ กับมิชชุลีไพรสันต์นะคะลูก เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องนิราศภูเขาทองค่ะลูก ก่อนอื่นนะคะเด็กๆเรามาดูตัวชี้วัดนะคะ เราจะต้องสรุปเนื้อหาวรรณคดีและวรรณกรรมที่อ่านได้นะคะลูก วิเคราะห์นะคะ แล้วก็อธิบายคุณค่า สรุปความรู้และข้อคิดจากการอ่านนะคะ และมาท่องจำบทอาขยานนะคะ ตามที่คุณครูกำหนดกันนะคะ เราจะมาฝึก ท่องบทอาขยานที่เป็นวรรคทองของวรรณคดีเรื่องนี้กันค่ะลูก ไปดูความเป็นมาค่ะลูก สุนทรภู่นะคะ แต่งนิราศภูเขาทองนะคะ ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะลูก โดยเล่าถึงการเดินทางเพื่อไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองนะคะ ที่เมืองกรุงเก่าค่ะ หรือเรียกว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบันนะคะลูก ต่อมานะคะลูก เรามาดูประวัติผู้แต่งค่ะลูก สุนทรภู่นะคะ ท่านมีนามเดิมว่าภู่นะคะ เกิดในรัชสมัย รัชกาลที่หนึ่งค่ะลูก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศสองพันสามร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ซึ่งในวัยเด็กเนี่ยสุนทรภู่ได้ศึกษาที่วัดชีปะขาวนะคะ หรือวัดศรีสุดารามค่ะลูก ในสมัยรัชกาลที่สองค่ะ สุนทรภู่ได้เข้ารับราชการนะคะ และเป็นที่พอพระราชหฤทัยค่ะ จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนสุนทรโวหารนะคะ แต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สองนะคะ ก็เสด็จสวรรคตนะคะ เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตในปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ทำให้ ชีวิตของสุนทรภู่เนี่ยกลับแปรผันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สุนทรภู่จะต้องลาออกจากราชการค่ะ และก็ได้ออกบวชนะคะ และในระหว่างนี้นี่เองนะคะ สุนทรภู่ก็ได้มีโอกาสเดินทางไปยังหัวเมืองต่างๆค่ะ และได้แต่งนิราศขึ้นหลายเรื่องเลยทีเดียว ซึ่งรวมถึงนิราศภูเขาทองไว้ด้วยค่ะ ผลงานนะคะของสุนทรภู่นะคะ ท่านมีบท ประพันธ์ไว้ทั้งหมด ยี่สิบสาม เรื่องนะคะ โดยแบ่งเป็น หก ประเภทเลยนะคะ ได้แก่นิราศค่ะ นิทานนะคะ บทหีกล่อม วรรณกรรมคำสอน และบทละครค่ะลูก เรามาดูนิราศนะคะ มีหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งรวมถึงนิราศภูเขาทองนะคะ ซึ่งเราจะศึกษากันในวันนี้นะคะลูก นะคะ นิราศเมืองแกลง นิราศพระบาท เห็นไหมคะ นิราศภูเขาทอง นิราศวัดเจ้าฟ้า นิราศอีเหนา โคลงนิราศสุพรรณค่ะ รำพันพิลาป นิราศพระปฐมนะคะ และนิราศเมืองเพชรนะคะ นิทานคำกลอนนะคะ เรื่องโคบุตร พระอภัยมณี ลักษณวงศ์ สิงหไกรภพ และกาบ นะคะ เรื่องพระชัยสุริยาค่ะ บทเฮเรื่องจับระบำค่ะ กากี พระอภัยมณี และโคบุตร นะคะ วรรณกรรมคำสอนนะคะ สวัสดีรักษาและเพลงยาวถวายโอวาทนะคะ บทละครนะคะ อภัยนุราชค่ะ เรามาดูลักษณะคำประพันธ์นะคะลูก นิราศภูเขาทองเนี่ยจะแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทกลอนนิราศค่ะ จะมีลักษณะคล้ายกลอนสุภาพนะคะ แต่กลอนนิราศนี่จะขึ้นต้นด้วยวรรครับนะคะ และเมื่อจบเรื่องให้คำสุดท้ายในวรรคเนี่ยนะคะ วรรคส่งจะต้องจบด้วยคำว่าเอยค่ะ คราวนี้เราไปดูเรื่องย่อกันนะคะ เดี๋ยวมิจะเล่าเรื่องย่อให้เด็กๆฟังนะคะ สุนทรภู่นะคะ ลูกออกเดินทางจากพระนครด้วยเรือค่ะเด็กๆ เมื่อเดือนสิบเอ็ดหลังเข้าพรรษาแล้วนะคะ โดยเดินทางไปกับหนูพัดค่ะ ซึ่งเป็นบุตรชายที่เกิดกับแม่จันนะคะ เพื่อไปนมัสการพระเจดีย์ภูเขาทองที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ เมื่อสุนทรภู่ออกเดินทางนะคะ ออกเดินทางจากวัดราชบูรณะนะคะ และผ่านพระบรมมหาราชวัง และณที่นี้สุนทรภู่ก็รำพึงนึกถึงความหลังอีกแล้วนะคะ เมื่อครั้งที่ตนยังเป็นคนโปรดของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ จากนั้นก็เดินทางถึงท่าแพนะคะ วัดประโคนปักลงเล่าบางจากนะคะ บางพลู บางพลัด บางโพ บ้านยวน วัดเขมาภิตาราม และตลาดแก้วค่ะ ต่อมาค่ะลูก เมื่อถึงตลาดแก้วนะคะ สุนทรภู่ก็ได้คิดถึงค่ะแม่จันนะคะ ซึ่งแม่จันได้เคยให้ผ้าห่มแพรดำแก่สุนทรภู่นะคะ สมัยครั้งก่อนออกเดินทางไปเมืองแกลงค่ะ ต่อมานะคะ ก็เดินทางต่อค่ะ ผ่านตลาดขวัญ บางธรณีนะคะ บ้านมอน บาง พูดนะคะ บ้านใหม่ บางเดื่อ บางหลวงเชิงราก สามโคก และที่สามโคกนี้เองค่ะ สุนทรภู่ก็หวนรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้วยพระองค์ทรงพระราชทานนามเมืองสามโคกให้ใหม่ว่าเมืองปทุมธานีนะคะลูก และเป็นหัวเมืองชั้นตรีนะคะ จากนั้นสุนทรภู่เดินทางผ่านบ้านงิ้วนะคะลูก พอตอนเย็นก็ถึงเกาะราชคราม แล้วก็หยุดพักค้างแรมที่นี่นะคะหนึ่งคืนค่ะ ครั้นรุ่งเช้าค่ะก็ออกเดินทางต่อไปจนถึงกรุงเก่าแล้วนะคะขณะนั้นพระนายวัยเกลอเก่าเกลอเก่าคือเพื่อนนั่นเองนะคะเคยเป็นกวีที่ปรึกษาด้วยกันมาก่อนนะคะ พระนายวัยเนี่ยได้เป็นเจ้าเมืองค่ะสุนทรภู่ขณะนี้ตกยากจึงไม่กล้าเข้าไปหานะคะเกรงว่าท่านเจ้าเมืองเนี่ยจะทำเป็นไม่รู้จักตนเองแล้วตัวเองจะต้องเสียหน้าดังนั้นสุนทรภู่จึงเดินทางผ่านจวนเจ้าเมืองไปค่ะและไปแวะพักค้างแรมที่หน้าวัดพระเมรุนะคะ ซึ่งในขณะที่จำวัดนะคะก็เกิดเหตุการณ์ค่ะจำวัดก็คือนอนหลับนั่นเองนะคะได้มีพวกโจรเข้ามาขโมยของในเรือค่ะแต่สุนทรภู่มาเจอเสียก่อนจึงนำมาของไปไม่ได้นะคะ รุ่งเช้าค่ะ เป็นวันพระนะคะสุนทรภู่ได้นมัสการพระเจดีย์ภูเขาทองนะคะลูกแล้วได้พบกับพระบรมสารีริกธาตุนะคะ สุนทรภู่จึงอัญเชิญมาด้วยแต่เมื่อรุ่งเช้าวันต่อมาพระบรมสารีริกธาตุก็ได้หายไปค่ะ สุนทรภู่ได้พักค้างคืนนะคะที่วัดภูเขาทองหนึ่งคืนลูกจากนั้นจึงล่องเรือกลับพระนครนะคะแล้วมาจำพรรษาอยู่ที่วัดอรุณราชวรารามค่ะ ในตอนท้ายของเรื่องนี้นะคะสุนทรภู่ได้กล่าวถึงความรักเอาไว้บ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้ มีความจริงจังมากมายนะคะเป็นการกล่าวไว้เพียง ว่าให้เรียกสีสันนะคะของการประพันธ์เท่านั้นค่ะ ค่ะและต่อจากนี้นะคะมิกจะให้เด็กๆได้ชมเส้นทางนะคะการเดินทางของสุนทรภู่นะคะ จาก วัดราชบูรณะเดินทางไป นมัสการพระเจดีย์ภูเขาทองนะคะเด็กๆ
เรื่องนิราศภูเขาทอง สวัสดีจ้า และเมื่อเจอพี่ขนมตาลแล้วล่ะก็ แน่นอนที่สุดว่าน้องๆทุกคนจะได้รับความรู้จากวิชาภาษาไทยกันอย่างเต็มอิ่ม คราวนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับนิราศภูเขาทองกัน ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น มาติดตามกันได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะศึกษาเรื่องนิราศภูเขาทอง เราต้องรู้ก่อนว่า นิราศคือบทประพันธ์ประเภทหนึ่งที่แต่งขึ้นเพื่อการบรรยายถึงสภาพการเดินทาง สภาพภูมิประเทศ ตลอดจนรำพันถึงการจากหรือพลัดพรากจากผู้เป็นที่รักยิ่ง ในสมัยก่อนการเดินทางค่อนข้างลำบากและใช้เวลานาน จึงมีการประพันธ์บทกวีขึ้นเพื่อคลายเหงา เนื้อหาของคำประพันธ์ประเภทนิราศมักจะเป็นเรื่องราวและสถานที่ที่พบเห็นเชื่อมโยงเข้ากับความรักของผู้ประพันธ์ ผู้แต่งเรื่องนิราศภูเขาทอง คือท่านสุนทรภู่ มีฐานันดรเป็นพระสุนทรโวหาร นามเดิมภู่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด เป็นกวีชาวไทยที่มีชื่อเสียง ได้รับการยกย่องให้เป็นกวีเอกของโลก และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า องค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่องให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรม คนที่ห้า เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ สองร้อย ปี ซึ่งนับได้ว่าเป็นสามัญชนคนแรกที่ได้รับเกียรตินี้ นิราศภูเขาทองเป็นวรรณคดีประเภทนิราศได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่าเป็นนิราศเรื่องที่ดีที่สุดของสุนทรภู่ ท่านแต่งขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเล่าถึงการเดินทางจากวัดราชบูรณะเพื่อไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อเดือน สิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม นิราศภูเขาทองแต่งด้วยกลอนนิราศมีจำนวนทั้งหมด แปดสิบแปด บท โดยกลอนนิราศจะมีลักษณะคล้ายกับกลอนสุภาพแต่แตกต่างกันที่กลอนนิราศจะขึ้นต้นด้วยวรรครับและจะแต่งต่อไปอีกกี่บทก็ได้แต่ต้องให้จบด้วยวรรคส่งที่มีคำสุดท้ายจบลงด้วยคำว่าเอ่ยคำประพันธ์ยังคงมีความไพเราะเรียบง่ายใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายบรรยายถึงความรู้สึกได้ดีและเล่าถึงสภาพของเส้นทางที่เดินทางผ่าน โดยมักจะมีการเปรียบเทียบชีวิตและโชคชะตาของตนกับธรรมชาติรอบข้างที่เดินทางผ่าน สุนทรภู่แต่งนิราศภูเขาทองขึ้น เพื่อพรรณนาชมความงามของสถานที่ต่างๆและสอดแทรกด้วยการรำพึงรำพันถึงนางอันเป็นที่รักตามที่ตนได้พบเห็นระหว่างเดินทางไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทอง การเดินทางในครั้งนี้สุนทรภู่ออกเดินทางจากวัดราชบูรณะ โดยใช้เรือแจวล่องไปตามลำน้ำเจ้าพระยาผ่านพระบรมมหาราชวัง สุนทรภู่รำพันถึงความหลังเมื่อตอนที่ตนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยที่ทรงชุบเลี้ยงไว้ในราชสำนักผ่านท่าแพ ท่าราชวรดิตเมื่อเดินทางถึงวัดประโคนปักแต่ก็มองไม่เห็นเสาหินที่เลื่องลือกันสุนทรภู่ได้ขอพรให้พระพุทธคุณคุ้มครอง จากนั้นก็เดินทางผ่านโรงเหล้า บางจากบางพลูบางพลัด บางโพ บ้านยวน ผ่านวัดเขมาภิรตารามตลาดแก้วและตลาดแก้วนี้สุนทรภู่ครวญถึงแม่จันซึ่งเป็นภรรยาเคยให้ผ้าห่มแพรดำแก่สุนทรภู่ก่อนไปเมืองแกลง เดินทางต่อจนถึงตลาดขวัญหรือจังหวัดนนทบุรีในปัจจุบันเข้าไปทางบางธรณีเกาะเกร็ด บางพูดบ้านใหม่ บางเดื่อ บางหลวง เมื่อมาถึงสามโคกสุนทรภู่ได้รำพันถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัย ซึ่งประทานนามสามโคกว่าเมืองปทุมธานี และให้เป็นหัวเมืองชั้นตรี แล้วก็เดินทางต่อเมื่อถึงเกาะใหญ่ราชครามในตอนเย็นจึงหยุดพักค้างแรม เช้าวันรุ่งขึ้นสุนทรภู่ก็ออกเดินทางต่อโดยลัดเลาะมาจนเข้าเขตพระนครศรีอยุธยา ล่องเรือต่อมาผ่านทางจวนเจ้าเมืองและไปพักค้างคืนที่วัดหน้าพระเมรุ รุ่งเช้าวันต่อมาสุนทรภู่ก็เดินทางไปวัดภูเขาทอง หลังจากได้นมัสการเจดีย์ภูเขาทองแล้วสุนทรภู่ก็เดินทางกลับมาจำพรรษาที่วัดอรุณราชวราราม นิราศภูเขาทอง สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนไทย และสภาพสังคมริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นได้เป็นอย่างดี
ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ชมนะคะ เส้นทางและคลิปวิดีโอไปแล้วสนุกไหมคะ ต่อไปนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ วันนี้มิจะให้หนูเป็นนักออกแบบนะคะ เมื่อเราเรียนแล้วนะคะ เราเราได้รู้จักสถานที่มากมายเลยทีเดียวนะคะ มิอยากจะให้เด็กๆได้ออกแบบเขียนแผนที่การเดินทางของสุนทรภู่นะคะ พร้อมกับเรามาสรุปเรื่องย่อลงในสมุดงานกันค่ะ เด็กๆ นักเรียนจะเห็นว่านะคะ เราได้รู้ว่าการเดินทางโดยการล่องเรือเนี่ย มันได้พบกับทิวทัศน์นะคะ ข้างทางมากมายเลย และสุนทรภู่ก็ได้แสดงถึงอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้ในบทประพันธ์นี้ด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ขอฝากงานการบ้านไว้นะคะ แล้วในชั่วโมงเรียนต่อไปเราจะมาเข้าสู่การอ่านทำนองเสนาะนะคะ ในบทประพันธ์กลอนนิราศภูเขาทองกันค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ มิต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้านะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะลูก สวัสดีค่ะ